ล็อกเก็ตเนี่ยของจักราชัย เขามอบให้หลานฉัน ก่อนที่เขาจะลาจากโลกไป และคนนั้นก็คือละอองดาว 25 ปีมันนานพอแล้ว สำหรับอ้อมแขนย่า ละอองดาว ละอองดาวมาหาย่าเถอะ ละอองดาว มาหาย่า
เสด็จป้า นี่มันหมายความว่าอะไรเหรอกระหม่อม
ใช่เสด็จย่าแล้ว ล็อกเก็ตนั่นคืออะไรหรือกระหม่อม
ล็อกเก็ตเนี่ยของจักราชัย เขามอบให้หลานฉัน ก่อนที่เขาจะลาจากโลกไป และคนนั้นก็คือละอองดาว
จริงเหรอกระหม่อม
ละอองดาว ละอองดาวหลานย่า ในที่สุด ย่าก็ได้พบหลาน ย่าตามหาหลานทุกวัน อย่าร้องไห้ลูก ย่าได้ไหว้พระวิงวอนทุกคืน ขอให้หมดเคราะห์หมดโศกนะลูกนะ ถึงย่าจะตาย ขอให้ตายตาหลับอย่างมีความสุข ที่ย่าได้พบหลาน
ละอองดาวพราวแสงอยู่บนฟ้า แต่เมฆมาบังตา มองไม่เห็นแสงดาว ละอองดาวเธอคราวนี้คงไม่สาย ที่แล้วมาเคยผิดไป ฉันขออภัยต่อดาว หากว่าดาวจะมีเมตตา ส่องแสงลง